เก่งมากสุดท้ายนะคะ ให้ทั้ง3ท่านฝากผล
ตลกไปครับเนี่ยไม่ใช่
<laughs> พร้อมไหมคะ
โอเคผมก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
โอ้ได้อยู่ครับมา
ค่ะ
ซินเจิ้งหลู่อี้ซินเหนียน ฟาฉาย
เก่งมาก
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องทุกคำค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นิดนึงค่ะ
นี่คือผมรู้ยันคำแปลเลยนะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
ขอให้ทุกคนเนี่ยสมปรารถนานะครับ
พูดยาวมากเลย แปลมาสั้นนิดเดียว อุ้ย
จบคำก็ดีแล้ว
อ๋อ
ขอให้ทุกคนสมปรารถนาในปีใหม่นี้มีแต่ความสุขมั่งคั่งโชคดีแล้วก็ร่ำรวย
อืม
เห็นไหมล่ะ
<laughs>
มาถึงคุณบ้างพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ค่ะ
ซิน
ค่ะ
ซินเหนียนไขว้เลอ
เก่งมาก
เซิงถีเจี้ยงคั่ง
ถูกต้องทุกคำเช่นกัน
ครับ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าขอให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวย
เก่งมาก
ครับตลอดปี
เก่งมากนี่มีตลอดปีด้วย
ใช่
เห็นไหมคะ
ตรงไหมครับ
เกินเลย
เกินด้วยน่ะ
เกิน
แถมให้แถมให้
เกินด้วย
ไม่เพราะเขาเลือกทั้งไก่ทั้งปลาไงเวลาเขาอวยพรเขาต้อง
ใช่ ครับผมใช่ก็เลย
แถมด้วย
ใช่ครับ
พร้อมไหมคะ
ไม่น่าพร้อมเลยฮะ รู้สึก
ค่ะ
เกร็งๆไงไม่รู้ฮะ
ค่ะ ขึ้นต้นด้วยว่านคุณ คำว่าว่าน
ว่านชื่อหรูอี้
เอาเก่ง ค่ะ อะไรต่อ สิ้น
ซิน เซียง
ให้ดูให้ดู
ซินเซียง
<laughs> สมมติว่าไม่มีใครเห็น
ซินเซียงชื่อเฉิง
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คำแปลค่ะคำแปลคำแปล
ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจกันนะครับ อุ้ย
ขอคำแปลนิดนึงเดี๋ยวรบกวนมาทางด้านนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร พูดแล้ว พูดแล้วมันปังเลยครับ
อุ้ย
หนุ่มๆค่ะรบกวนมาทางด้านนี้นิดหนึ่งค่ะ ขอคำแปลค่ะ
แปลครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าขอให้สิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยขอให้ผ่านแบบราบรื่นนะครับก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ประมาณนี้ครับ
เก่งมากสุดท้ายนะคะ ให้ทั้ง3ท่านฝากผล